คลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านเช่นเดิมนะครับ คลิปนี้เราก็จะมาดู การเข้ามาตัด ข้าวในพื้นที่นาหยอดของเรานะครับ ซึ่งก็เข้ามาบริหารจัดการได้ง่ายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้ามาดูแล ในพื้นที่การเข้ามาตัดข้าวหรือการเข้ามาสังเกตดูว่า ต้นข้าวเขาเป็นโรคหรือไม่อย่างไรนะครับ ในการเข้ามาในพื้นที่แต่ละครั้งนะครับ ไม่ว่าจะมาเดินมาดูตรงกงตรงกลางนะของพื้นที่นะครับ เราก็จะมีช่อง ระหว่างแถวนะครับ ซึ่งจะสามารถเดินเข้ามาในพื้นที่โดยที่ไม่มีการเหยียบย่ำต้นข้าวให้เกิดความเสียหายนะครับ นี่คือผลดีหรือผล พวงที่เราเข้ามาดูแลจัดการบริหารในพื้นที่ของเราได้ง่ายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น กรณีที่เราเข้ามาตัดข้าวในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีการเหยียบย่ำต้นข้าวบ้างนะครับ แต่ก็ส่วนน้อยและก็น้อยที่สุดนะครับ สำหรับการเข้ามาบริหารจัดการในส่วนอื่นๆนะครับ ไม่ว่าเข้ามาในพื้นที่มาสังเกตการว่าต้นข้าวของเราเกิดโรคระบาดหรือไม่อย่างไรนะครับ เราก็สามารถเข้ามาได้โดยง่ายนะครับ นี่ก็จะเป็นข้อดีคร่าวๆของการบริหารจัดการนาหยอดของเรานะครับ เหตุผลที่เราตัดต้นข้าวหรือใบข้าวนะครับ ก็เนื่องจากว่าบางส่วนเขามีวัชพืชที่เกิดมาแทรกซ้อนกับข้าวนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในพื้นที่ของเราเราจะไม่ใช้สารเคมีประเภทยาฆ่าหญ้าหรือยาคุมหญ้านะครับ เพราะว่าเราทำนาแบบอินทรีย์หรือปลอดสารเคมี 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มีความจำเป็นที่จะ ต้องเลือกวิธีที่จะตัดข้าวไปพร้อมๆกับตัดวัชพืชไปในขณะเดียวกันนะครับ ผลดีหรือผลพลอยได้ในการตัดข้าวนะครับในขณะที่เราตัดข้าวนี่ครับท่านสังเกตเห็นไหมครับ พวกใบข้าวพวกใบวัชพืชอะไรของเราเนี่ยครับเขาก็จะล่นหรืออยู่ในพื้นที่ของเรานะครับ ก็ ไม่น่าจะเกิน 7 วันถึง 15 วันนะครับวัชพืชหรือใบข้าวพวกนี้นะฮะเขาก็จะเน่าและก็ กลายเป็นปุ๋ยพืชสดให้ ข้าวของเราเป็นอย่างดีนะครับ ก็เสร็จสับเรียบร้อยนะครับในการตัดข้าวบนพื้นที่นาหยอดของเรานะครับ ส่วน ระยะในการตัดหรือความสูงความต่ำในการตัด ก็จะใช้ดุลพินิจของเราเองนะครับ เราก็ดูสภาพแวดล้อมหรือดูพื้นที่ของเรานะฮะว่าพื้นที่ของเราในขณะที่มีฝนตกลงมานี้สามารถรองรับน้ำได้แค่ไหนอย่างไรนะครับ ส่วนพื้นที่ของผมเองตรงนี้นะครับก็จะตัดประมาณครึ่งลำต้นของข้าวนะครับ ก็เนื่องจากว่าเราหลังจากการตัดแล้วเราก็จะมีการเอาน้ำเข้าในพื้นที่ของเรานะครับเพื่อ ทำการหว่านปุ๋ยหรือใส่ปุ๋ยในขั้นตอนต่อไปนะครับ ส่วนปุ๋ยที่เราเลือกที่จะมาใส่ในพื้นที่นาหยอดของเรานะครับก็อย่างที่เรียนให้ทุกคนทุกท่านได้ทราบเบื้องต้นนะฮะว่าพื้นที่ตรงนี้เราทำนาแบบ นาอินทรีย์จะปลอดสารเคมี 100% นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกใช้ ปุ๋ยเป็นปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับ ซึ่งก็ได้สั่งซื้อมาจากในพื้นที่จังหวัดเดียวกันนี่นะครับในราคาที่พอจับต้องได้นะครับ อะไรที่เราพอจะลดต้นทุนได้เรา ก็พยายามทำนะฮะ ขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราหว่านปุ๋ยเสร็จทั่วทั้งพื้นที่นะครับเราก็จะรอดูว่าจะมีฝน ตกลงมาหรือไม่นะครับถ้าในกรณีที่ฝนไม่ตกเราก็จะเอาน้ำเข้านะครับเพราะว่าในพื้นที่ของเราก็ได้ ขุดคลองล้อมที่นาเอาไว้นะครับเราก็สามารถเอาน้ำเข้าได้ตลอดเวลานะครับและก็สามารถเอาน้ำออกในขณะที่เราไม่ต้องการน้ำนะครับ เพราะในพื้นที่ตรงนี้นะครับเราได้บริหารจัดการระบบน้ำไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ก็ยังไม่เต็มร้อยเต็มที่นะครับก็ในโอกาสข้างหน้าเราก็จะพยายามทำให้เต็มระบบนะฮะและก็จะได้มา อัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้ชมได้ฟังกันอยู่เรื่อยๆนะครับ และก็จะ พยายามหาวิธีการหรือเทคนิคใหม่ๆเพื่อนำมาเสนอให้ทุกคนทุกท่านได้ชมได้ฟังกันนะครับว่าแต่ละเทคนิคหรือวิธีการทำนาของเราส่วนไหนที่เราจะพยายาม หรือเราจะสามารถลดต้นทุนได้นะครับก็จะพยายามหาข้อมูลตรงนั้นมานำเสนอหรือมาให้ ทุกคนทุกท่านชาวเกษตรกรของเราได้ดูได้ชมกันนะครับ ในเมื่อเกษตรกรของเรานะครับโดยเฉพาะชาวนานะครับไม่สามารถที่จะกำหนดราคาขายข้าวได้เองนะครับเราก็จะพยายามหาวิธี ทำอย่างไรให้เราลดต้นทุนได้นะครับและก็มีผลผลิตที่มีคุณภาพ เก็บไว้บริโภคเองนะครับและก็เหลือบริโภคเราก็ จำหน่ายจ่ายแจกหรือขายนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับในพื้นที่ของผมเองนะครับก็ฝนก็ได้ทิ้งช่วงไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วนะฮะไม่มีฝนมาเลยนะครับ ส่วนในพื้นที่ของเกษตรกรท่านใดนะฮะเป็นอย่างไรบ้างนะครับมีฝนตกลงมาหรือไม่นะครับ ก็สามารถเข้ามาคุยกันได้นะครับว่าในพื้นที่ของ ท่านเป็นอย่างไรบ้าง เราจะได้แลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทางอีสานเหนืออีสานใต้นะฮะหรือว่าจะเป็นภาคกลางภาคตะวันออกนะครับก็สามารถเข้า มาแชร์สภาพอากาศกันได้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังนะครับก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ข้อมูลบางข้อมูลก็อาจจะไม่ตรงกับใจท่านหรืออาจจะผิดเพี้ยนไปบ้างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะฮะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการนะครับ เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะครับ สุดท้ายก็ฝากทุกคนทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ